ทุกคนดีใจกับมารวยไหมวันนี้แม่จะพามารวยไปเที่ยวด้วยแหละ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าแม่จะพาไปเที่ยวที่ไหน ก่อนอื่นต้องแวะมารับพิซซ่าก่อนเพราะว่าพิซซ่ามาเรียนพิเศษ วันที่ไปคือวันอาทิตย์นะทุกคน
ไอ้ซาสิพามารวยไปเที่ยวไสวะ
ไปขอนแก่น
เอ้ยมารวยก็สิได้ไปเที่ยวขอนแก่นแถวว่า
แต่พอมาถึงมันไม่เหมือนที่คุยกันไว้เลยอ่ะทุกคน
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
ครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงโรงพยาบาลสัตว์ขวัญคำขอนแก่นนะทุกคน
พอมาถึงเราก็จะมาเจอพนักงานต้อนรับคนนี้นะทุกคน
น้องคนนี้มีชื่อว่าไททันกีเป็นถึงลูกเจ้าของโรงพยาบาลเลยนะทุกคน
บี พอเดินมาอีกหน่อยเราก็จะมาเจอโซนเต่านะทุกคนน้องน่ารักมากไม่กลัวคนด้วย
อ่ะทีนี้มาดูมารวยกันว่า
พอมาถึงกรอกประวัติเสร็จอะไรเสร็จชั่งน้ำหนักเรียบร้อย
คุณหมอก็จะให้มารวยมาอยู่ในตู้ออกซิเจน
เพื่อที่จะสูดออกซิเจนให้เต็มปอด
เพราะว่าขั้นตอนต่อไปคุณหมอจะพามารวยไปเอ็กซเรย์แล้วก็เจาะเลือด พวกเธอขั้นตอนนี้ฉันลุ้นมาก ฉันลุ้นว่ามารวยอาจจะสวบคุณหมอหรือเปล่า และในระหว่างที่รอคุณหมอตรวจร่างกายอยู่นั้นพิซซ่าก็แอบมาเล่นกับไททันก็จะไม่ให้แอบมาเล่นได้ไงเนาะทุกคนก็น่ารักขนาดนี้
พิซ แล้ว
คือพวกฉันก็เล่นกับน้องนานเกินจนคุณหมอต้องมาตามอ่ะทุกคนคิดดู
เออคุณแม่คะตอนนี้เอ็กซเรย์กับเจาะเลือดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็คือคุณหมอพูดจาแบบนิ่มนวลมากไม่แปลกใจเลยว่าทำไมไททันถึงพูดจาแบบนี้
ครับ น่ารักจังเลย
อ่ะแล้วทีนี้กลับมาดูลูกชายฉันบ้างนะเธอ ตอนนี้ตาสวดมากกำลังโมโหเลยแหละ
ร้องค่ะคุณพ่อเพราะว่ารู้แล้วว่าใช้ผ้าจับ มามาดูปาก ขอดูปากข้างในแล้วก็ดูปากข้างใน มีจามไหมคะคุณพ่ออยู่บ้าน
ไม่มีครับ
ทุกอย่างโอเคเนาะ
จาม ทั้งจามทั้งไอ
อ๋อ โอเค
อ๋อถ้าไอถ้า
อ่านิดนึงนิดนึง
ไอตามคนนะครับ
ไอทำคนจ้ะ
อ๋อไอตาได้เห็นอยู่เห็นในคลิปอยู่ อ่ะมามา โอ้ยคอยดูนะ
เก่งจัง
เก่งมาก
โอ้ย
สะบัดไหม
สุดยอดเลย
แซ่บปะ แซ่บปะ แซ่บ
ไม่แซ่บเลย อันนี้มันจะเฟื่อนมากเลยค่ะ คราวนี้จะหยดยาให้นะคะ อันนี้ต้อมเหรอ
ได้รู้
นี่
อื
แล้ว
เอา
ม
จับให้ให้จับ
มามา
โอเคเดี๋ยวให้คุณพ่อ
โอเคเดี๋ยวให้คุณ
อ่ะ
จับให้
พ่อจับให้
อ่ะอ่ะ
อ่ะ
เออมารวยมารวยเออ
อ่ะจับเดี๋ยว
มาเลยค่ะ
เดี๋ยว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 
อ่ะจับให้ลูกอ่ะ
ขอคุณหมอขอตรงศีรษะ โอเค
กูดกูดเลย
เอ้ยเก่งจังวะ
ไหนดูใต้ปีกหน่อยขอดูใต้ปีกหน่อยสิ
อืม
ไหนดูใต้ปีกหน่อยสิฝั่ง ฝั่งโน้นค่ะคุณพ่อพอดีเจาะเลือดฝั่งโน้นไม่รู้หายยัง โอเค โอเคแล้วค่ะ
เฮ้ยเก่งจังเลย
โอ้โหขึ้นเอง ไหนไหมโอ้ยไม่ชอบถุงมือแล้วเนี่ยจำได้แล้ว จำได้แล้ว จดจำ โอเคโอเคโอเคได้ อันนี้
เอาเป็นว่าการตรวจเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วจ้า พวกเธอ ตอนที่คุณหมออธิบายฉันลืมถ่ายคลิป
ตรวจเสร็จก็จะพามารวยมาเล่นกับพี่ไททันหน่อย
พวกเธอ ลูกฉันย่าน ลูกฉันเป็นพวก introvert ไง ไม่เข้าสังคมขนาดพี่ไททันอยู่ในกรงลูกฉันก็ถอยถอยจ้ะ
ค่ะ
ฉันจะไปหาพ่อฉันจ้ะ อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันย่าน
หนีได้ไหม อืมไททันครับ
ไททันคะ
ต้องการมาเถียงนำ บ่คือฮอดมารวย
กันนะ
บ่ เอาปากมาคาบซื่อ
นี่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 เออเออเออ
มารวย
และพวกเธอดูนี่นะ ลูกฉันงอนจ้ะ แล้วก็งอนจริงงอนจังมากเกาะตะกร้าแบบเนี้ยตั้งแต่ขอนแก่นจนถึงกาฬสินธุ์อาคิดดูไปนั่งหน้าเกาะไหลแม่สบายใจไงขากลับคือฉันจะอยู่คนเดียวอย่ามายุ่งกับฉัน
คือ คือค่ะ ค่ะ